สวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์มื้อนี้บินจะพาเบิ่งกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้กันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังตามหากระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อยู่บีมบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้จ้าและตอนนี้นะจ๊ะบีมนั่งอยู่ภายในรถ Toyota Hilux Vigo Champ รุ่น สามจุดศูนย์ รุ่นตัว G รถปี สองพันสิบสอง และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้และคันนี้จัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าผู้ใดสนใจอยู่ฝากโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ แอทไซ เค เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าบอกเลยว่ารถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานอีหลีจ้ะพี่น้อง และคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ผู้ใดสนใจอยู่อย่ารอช้ามาจ้าบีมจะพาเบิ่งออปชั่นและก็โครงสร้างตัวรถของคันนี้กันแน่จ้ะพี่น้อง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้ะ
และสีตัวรถคันนี้เนาะจ้าก็สิได้เป็นตัวสีบรอนซ์เดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องได้เป็นตัววีโก้แชมป์มาให้แล้วเรียบร้อยตรงรุ่น ไฟหน้าสภาพสวยๆบ่มีรอยแตกรอยร้าว มีไฟตัดหมอกมาให้อีกสองคู่หน้า ออปชั่นมีมาให้จัดเต็มและชุดแต่งมีมาให้อีกรอบคันกันเลยจ้ะพี่น้อง และเครื่องยนต์คันนี้เนาะจ้าได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo มาแล้วจ้ะพี่น้อง ห้องเครื่องสภาพสวยๆบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ห้องเครื่องบ่เคยแกะบ่เคยไขมาเลยจ้ะพี่น้อง สติกเกอร์แผ่นเพจสติกเกอร์มอกคันนี้ก็ยังอยู่ครบ คานด้านหน้าพี่น้องคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยๆ รอยตอกเลขนัมเบอร์ก็ยังอยู่ครบ แคน R แคน L อยู่ครบ คันนี้มีระบบความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส มาให้นำจ้ะพี่น้อง ฝากระโปรงคันนี้หัวน็อตก็บ่มีรอยแกะรอยไขได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน สีตัวรถคันนี้พี่น้องบอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคัน และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นมีมาให้จัดเต็ม แล้วโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวหัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสี และรอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน และหัวน็อตฝั่งนี้พี่น้องบ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้าภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีทูโทน ได้เป็นตัวแอร์แบ็กมาให้แล้วเรียบร้อยสองคู่หน้า เครื่องเล่นคันนี้ก็ได้เป็นตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีน ดูหนังฟังเพลงได้พี่น้อง และมีกล่องมองถอยหลังมาให้นำจ้า เชื่อมต่อบลูทูธได้ดูหนังฟังเพลงได้หมด และตัวเกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้สี่สปีด ตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพสวยๆ สีตัวรถคันนี้สีสวยอีหลีจ้ะพี่น้อง และที่นั่งผู้โดยสารแถวตอนที่สองบอกเลยว่าภายในกว้าง คันนี้เป็นรถครอบครัวก็ได้ เป็นรถบรรทุกก็ได้จ้า และลูกค้าเก่าเขาใส่เป็นตัวชุดแต่ง roll bar มาให้ และออปชั่นด้านท้ายคันนี้พี่น้อง ไฟท้ายคันนี้สภาพสวยๆจะบ่มีรอยแตกรอยร้าว มีกล่องมองถอยหลังมาให้อย่างที่บีมบอก และคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นตัว G คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดจ้ะพี่น้อง และคันนี้มีกันชนมาให้บอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้า ล้อแม็กไลเนอร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวล้อแม็กไลเนอร์ของ Toyota มาให้ตรงรุ่น สีตัวรถฝั่งคนขับก็สีสวยเสมอรอบคัน คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นมีมาให้จัดเต็มร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้าและคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้ กระจกมองข้างปรับมุมมองแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าได้นำจ้าพวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้ รับสายวางสายได้ ตรงกลางมีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้แล้วสองคู่หน้าบอกเลยว่าออปชั่นมีมาให้จัดเต็มอีหลีจ้ะพี่น้อง และตัวเบาะฝั่งคนขับเนาะจ้าเบาะผ้าสภาพสวยๆบ่มีฉีกบ่มีขาดร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้าผู้ใดสนใจอยู่พี่น้องบีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าจัดไฟแนนซ์ได้คันนี้ค่างวดผ่อนเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา สนใจฝากโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบิ่งเฮาทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า